สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู อาหารลดต้นทุน ที่ผมทำแล้วก็ใช้จริงๆ ใช้ให้ได้ ได้ผลจริง แล้วผมใช้จริงด้วย ใช้จริงทุกวัน นี่ครับ ส่วนผสมของมัน แหน แล้วก็กระถิน ยอดกระถิน กิ่งอ่อนมัน แล้วก็นี่เศษข้าว หรือใครมีอย่างอื่นก็ผสมอย่างอื่นได้เหมือนกัน ไม่มีข้อจำกัด อะไรที่มันหาได้แล้วก็มันกินแล้วมันโอเคก็ได้หมด นี่ครับ เราก็จะไปใส่ตะกร้านี่ นี่ ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าแล้วก็ไปห้อยไว้นู่น ในน้ำไม้ไผ่ปักไว้ห้อยไว้ นี่ครับ หรือใครมีต้นกล้วย ก็นี่เลย นี่ เครื่องนี้ นี่เครื่องปั่น นี่ครับ เครื่องปั่น นี่ปั่นต้นกล้วย แต่วันนี้ไม่ได้เอามาปั่น ปั่นต้นกล้วยบูม เอามาเป็นผงอย่างนี้เลย ตีป่นมาเลย ทำมาอย่างนี้ แจ๋วๆเลยสำหรับ เป็ดไก่ หมู ปลา กินได้สบายสบาย อ้วนๆเลย นี่สำหรับอาหารตัวนี้ โดยที่แทบจะไม่ได้ใช้อาหารสำเร็จเลย เพราะว่าเราใช้อาหารสำเร็จทุกวันนี้มันก็โอ้โหแพง เราต้องใช้พวกนี้ ไอ้ข้างตัวนี่เนี่ย ข้างรั้วข้างบ้านเนี่ย ใครมีก็เก็บมา มา DIY ใส่เอา แต่ก็ใช้ได้จริง กินแล้วอ้วนๆเลย นี่ครับ เศษข้าวนี่ นี่ผมไปเก็บมา อืม อืม เอามาผสมแบบนี้เลย ผสม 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 คน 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 เราก็จะใส่ตะกร้านี้ ใส่ตะกร้าใบนี้ นี่ ใส่ตะกร้านี้ก็ ปักไม้ผูกเชือกห้อยไว้ ให้ตูดมันแตะน้ำหน่อยสักคืบหนึ่ง แล้วปลามันก็จะกินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆ มันก็จะไหลลงตะกร้านี่ไหลลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนหมดนู่นนะครับ กับปลานิล สบายสบายเลยครับปลานิลอ้วนๆเลยแหละถ้า ถ้าหาอาหารแบบนี้ได้ทำแบบนี้สุดยอดเลย หมูไก่ เป็ด ปลา สำหรับอาหารแบบนี้ กินได้สบายสบายอ้วนๆ แบบนี้ผมทำทุกวัน แปลงผมมันนี่ทำไว้ให้ดูแต่ผมใช้เยอะผมใช้เครื่อง เนี่ยใช้เครื่องตัวนี้ ปั่น ปั่นมันจะได้เยอะว่าปั่นเยอะๆพวกต้นกล้วยอะไรนี่ กระทงกระถินเนี่ยมันปั่น แล้วมาผสมผสมกัน แล้วก็ใส่ตะกร้าให้มันกิน ได้ผลจริงครับ ใครจะนำไปใช้ใช้ได้เลยครับสบายสบายเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไร เดี๋ยวพามาดู โอเคครับสวัสดีครับ